มาล้างเครื่องกรอง Hexagon Pure Water 8 Stage กันค่ะหลังจากที่เรามีการใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีการล้างเครื่อง Hexagon กันค่ะ สังเกตดูว่าน้ำอาจจะมีการไหลช้าหรือว่าด้านล่างเนี่ยนะคะ ตรงนี้มีสีเหลืองหรือ เริ่มมีสีนะคะ เราก็จะต้องทำการล้างแล้วนะคะ เราก็เริ่มเลยค่ะ แล้วก็หมุนออกมาเลยค่ะ ตรงนี้หมุนง่ายค่ะ ออกมานะคะ เสร็จแล้ว ยกลงมาค่ะ นะคะก็เปิดหัวด้านบนออกก่อนนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เปิดน้ำค่ะ เพื่อให้ดันไส้ขึ้นนะคะ เห็นไหมคะไม่ต้องใช้แรงอะไรเลยดันไส้ขึ้นมานะคะ ออกไปก่อนค่ะหลังจากนั้นเราก็อาจจะต้องมีการล้างนะคะ ข้างในบ้างนะคะ โอเค ตรงนี้ไม่มาก แล้วก็พักไว้ค่ะทีนี้ นี่ค่ะเราจะมาล้างไส้กรองกัน เราก็จะมาเริ่มล้างไส้กรองกันเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเปลี่ยนถังน้ำแป๊บนึงค่ะ โอเคล้างไส้กรองนะคะเราจะต้องทำไมคะเปิดน้ำอยู่ตลอดเวลาค่ะเพื่อให้น้ำผ่านไส้กรองตลอดเวลานะคะ ให้เรียบร้อยให้ ว่าขาวเรียบร้อยแล้วนะคะใส่แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะหลังจากที่เราล้างเรียบร้อยนะคะเราก็เอาออกมา ใส่น้ำค่ะอ๋อเปลี่ยนทิศทางน้ำด้วยนะคะน้ำใส่เข้ามาค่ะ รอสักก็เอาไส้กรองใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะระหว่างเปิดน้ำรอนะคะรอให้น้ำขึ้นมา น้ำก็จะขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ พอเราดูแล้วน้ำเต็มนะคะพอน้ำเต็มลดลงมาแล้วนะคะเราก็ปิดฝากดลงไปเลยค่ะกดลงไปเลยนะคะค่ะหลังที่ใส่ไปแล้วนะคะเราก็ใช้ปิดฝาเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะแล้ว ใส่เข้าไปเลยค่ะทางน้ำนะคะให้ขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ